สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องมาพ้อกันกับช่องแซ่บเสยอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้อง
ระวังมันโดนตาตัวเอง
ครับเฮ็ดเมนู หลายเมนูเฮ็ดไปแล้วสองเมนูต้มอึ่งกับขัวไก่ครับพี่น้องบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งนี่ครับมัน
ใส่แบ็คใส่
นี่ก็ย่างกระเพาะหมูครับพี่น้อง กำลังย่างกระเพาะหมูอยู่ตอนนี้ครับ พี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อครับพี่น้อง ครับย่างกระเพาะหมู นี่แม่ครัวแม่ครัว
วีไม่ได้ทาลิปอะอย่ามาถ่ายนะ
แม่ครัว
ไม่ได้ทาลิปอย่ามาถ่าย
เออมึงสกปรก
ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายปาก กำลังเฮ็ดน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มซีฟู้ด มาน่ะมา นี่ไง
อู้หอนแห้งวะ อากาศหอน
มันเป็นอยู่หน้าเว้ย
อืม
อากาศหอน
บรรยากาศบ้านเฮาเลยเลยหน้า
เอา
แบบหอน
ก็บอกเอาเขีเอาเขียงมา หั่นซีมเบิ่งล่ะน้ำจิ้มมากันเดี๋ยว
ยังรอสักครู่
ครับ ย่าง
น้ำจิ้มนี่นัวขี้มือ
กระเพาะหมู เบิ่งอากาศแดดครับนะ นะ
ๆอากาศก็ร้อนเตาก็ร้อน
อากาศร้อนแห้ง กรุงเทพ เฮาร้อนแห้ง
ฝนก็แยะแยะ แยะ
เออฝนจะตกแป๊บเดียวเอง
พ่อแง่แง่นี่ ก็พอสีเย็นอยู่
เลย
ไปยัง
วิหนูเอาเม็ดลงไปด้วยอ่ะ
เขาเอามาวางหมู
เดี๋ยวค่อยว่า นี่
เฮ้ย
เพิ่งตั้งกล้องพี่น้อง อย่าง กระเพาะหมูพี่น้อง แซ่บๆ
มาครับมาครับ
เอาถาดมาไหม
ทำไมน้ำน้อยจังเดี๋ยวมันก็หมด
เอากินตอนมันเอา
มาซีม
อู้ใส่มะนาวหมดหรือยัง
หมดแล้ว
ซีม เอาขึ้นไป
อันมา อันมาซีมหน่อย
เป็นไง
ไม่นัว
ไม่ค่อยนัว
แต่อร่อยมาก คุณ
ยังไง
นัวขี้มือ
กระเพาะหมู
ใส่ใส่ใส่
ต้มแล้วก็จังเอามา ย่างครับพี่น้อง ต้มก่อนแล้วก็ขูด ขูด ไขมันออกครับจังเอามาต้มทำความสะอาดดีๆครับพี่น้อง
มาชิมอีกไหม
แต่ว่าเทียนเอาผักชีมาโรยนะผักชีในตู้เย็น
อู้หอมไปตะกินครับพี่น้องเอ้ย
ชิม ชิมไหม
ไม่ พอแล้วอร่อยแล้วอร่อยแล้ว
อุ้ยขอโทษ
เอาไอ้นั่นมาหั่น เอาเอียงก่อนเอา
โอ้อู้อู้แตกแตกแตก
ผักชีมาโรย
หนูว่ามันไม่หวานอ่ะ
แตก
ไม่หวานเหรอน้ำตาลยังไม่ละลายหรือเปล่า
เออพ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 อเดี๋ยวมันจะ
ครับ จิ้มรสเด็ด
มัน
ตักเลย
ใน
ตักใส่ถ้วย
เดี๋ยวแป๊บนึงสิ
เอามาหั่น
ระวัง
จุเบิ่งล่ะ โอ้คือใหม่เลย ใหม่แล้วนี่ มันสุกกับเบิ่งเนาะเทื่อนึง
เออ
ไม่ต้องให้มันไหม้ขนาดนั้นก็ได้มันสุกแล้ว
อาจจะหันไปเห็ดอันนั้นเนาะลืม
ทีเซอร์ ทีเซอร์ก่อนกิน
โอ้หอนนี่เลย ไทยไปอยู่ประเทศอื่นได้ไหม
อยู่ เก็บหน้าพี่
อยู่ที่มันเย็นตลอดปีตลอด
ประเทศอะไรประเทศอะไรเย็นตอน
สวิตเซอร์แลนด์
ไอร์แลนด์
อุ้ยเอาผักชีมาห้อยนาปะเนี่ย
อุ้ยน้ำจิ้มรสเด็ด
อันนี้เอาเข้าไปเก็บ
ครับ
ผักชีผักชี
อ๋อ
มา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 หั่น ได้แล้ว
มันนี่ใช่ผักชีปะ
นั่นแหละ
ผักชีนั่นแหละใบป้อมๆมันน่ะ
โอ้
ว้าว
เนี่ย
เออนั่นแหละ
แอน
เอามาหลายก่อนเนี่ย
อุ้ยเป็นตาห่อน
เอามาเอามายีกเอามาได้หลายก่อนเนี่ย
เว้ย
พอแล้ว
กินกับเกือบเลยอ่ะ กินคู่กับเกือบเลยอ่ะ
โว้ว
ผักชีโรยหน้า
มักไปจังไดบู
โอ้
มันต้องย่างมันกรอบๆเปล่ามันเป็นคือหูมันนี่ไหม
เอาเซิร์น
ครั้งแรกด้วยนี่ไม่เคยเฮ็ดกินจักเที่ย
โอ้ ร้อน
เอาเซิร์นนี่ดูสวยงามตามท้องเรื่อง
ร้อน
น้ำจิ้มเป็นตาแซ่บแห้งค่ะ
ร้อนครับวะ
เทียนน้ำจิ้มใหม่
เอ้ยฮ้อน
ยำใบ
อืม
อืมเหีย
หน่อยอยู่เถอะ
อืม
อืมอืมเอาเข้าไปแล้ว อืม
เป็นไง
เหนียวบ้างวะ
เออ
เอาให้ยังกิน
ฮอนฮอน
กิน
ไม่ต้องถ่ายหนูไม่ได้ถ่ายลิป
เออ
หน้าหนูอย่างกับศพ
สวยแล้วมาทาลิปอะไร
อืมแซ่บไปได้เหรอเป็นกึดๆนะ
อืม
อ่ะ
เดี๋ยวไม่ได้
อืม
เออมันเป็นกึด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 อุ้ยแซ่บไปได้เหรอเธอ จะไหนเธอ
อืม ได้น้ำเย็นๆกี่แสบอ่ะ
อืม
น้ำยัง
น้ำเย็นเย็น
น้ำผสมโซดา
อืมอืม
เย็นๆค่ะ
ช่วงนี้หมอห้ามค่ะ
เอ้ยชี้ไง
เอาไปหามก็บอกกินเซื่อ
หมอให้งด เขาบอกงดน้ำเมา ไม่กินอย่างนี้อ่ะ
ๆอืม
กินไรก็จะเป็นแนวอื่น
อยากกินน้ำส้มอ่ะ น้ำส้มของมีของอันนั้นอ่ะ
ลินดา
อืม
ใช่
ของยามาฮ่า
เออของฮอนด้า
เอาอัน ถ้วยหน่อยมาก เอ็นแก้วให้เรา เอาคืนมาเพื่อน
ซิกเหรอ
อืม
อืม
แต่มันขึ้นสิเอาอันเอาถ้วยหน่อยมาแบ่งก็จานมานำเด้อ หั่นไปให้เรากิน
ว่าไม่รู้มันดูยังไงอ่ะ
อืมแซ่บๆมันสุกไง
มันไม่ข้างบนมันเป็นมันเป็นข้าวที่เพิ่งเอาใส่ไง
อ๋อมันยังไม่หม
เออ
เอาเอาถ้วยหน่อยที่ละมาถ้วยหน่อยกับจาน
ควันขึ้นเยอะๆอ่ะ
เอามาแบ่งเจียวทำไมซ้อนไม่เอามาด้วยล่ะ ซ้อนมานำ วิเศษไปเลยเถอะ ต้มเร็วๆก็บ่ได้ต้มจนเปื่อย ต้มแบบพอมันร่างได้ ต้มสุกขันเอามาย่างเนื้อไงแห้งตัวเนาะ ต้มพอประมาณ โอ้ยเหงื่อเราสิอัน
อืม
เฮียจะน้ำจิ้มดอกเว้ย
มันบ่เหี่ย
นัวเลย
เออ
ฮะ โอ้มันหั่นตอนไง
เออ อุ้ยพี่แอม
เสือโลกนอนหลับ
มันเปี้ยนนะ เอาทิ้งเนาะ
นะครับพี่น้อง
เอาใส่
แซ่บๆกันครับ ย่างกระเพาะหมู
เอาใส่ตรงนี้เอาใส่ตรงนี้ ใส่ตรงที่มันเปื้อนน้ำจิ้มน่ะ
อืม นะครับ
แต่แต่ว่า มื้อแรกนี่สิหาแนวกินใหม่ได้บัดนี้
ตรงนี้บ้าง พอละ
อืม
เอาไปเลยเนาะ
ยังยังเอาอีก เดี๋ยวไปสิบ่าแซ่บคือหั่นเวอร์มัน
ไม่
แซ่บคือหั่นมันไว้แค่สิว่าได้
มักเบิ้งว่าเป็นไง
เออมันบ่ค่อยนัว มันบ่เข้าเนื้อดอกเธอเพิ่นเบิ่งเนี่ย
อืม
เนื้อมันแข็งปานนี้มันสิไปมักเข้าเนื้อได้จั่งใด เนาะเที่ย
อืมไม่รู้
นี่อันนี้มันจังสิแซ่บมันสิกรอบ
เอ๊ะผมแถว ของผ่าน
มันแห้ง
คัดกรองแล้ว
คิว ซี ป่ะนะ
อืม อืม
พอยัง
ยัง
เหรอ กินไม่หมดหรอกเมื่อไหร่เล่น
เนาะ
อืม
เดี๋ยวเฮาย่างเนื้อกินเฮา
เอาไม่เอามันแบบบ่
ให้เพิ่น ให้เพิ่นกินหูหมูเฮากินย่างเนื้อ
แซ่บดีเนาะบ่ได้กินจักเทื่อเนาะบ่เคยซื้อมา
เขาบ่เคยกินจักเที่ย
บ่ซื้อมาบ่ซื้อมาเฮ็ดกินจักเทื่อน่ะ
เห็นแต่พวกพม่ามันมักกิน
อะไรหูหมูเนี่ยเหรอ
พวกพม่าเพิ่นพากันมักซื้อเออกระเพาะ
แต่ก่อนพี่เกียงก็ซื้อมากินบ่อยไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อันนี้กระเพาะนะไม่ใช่หู
ไม่ ไม่
เอาเหรอ
ไปเลยจ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนั้นนะ
ไม่ใช่ตัวอัน
อันนั้นมัน
เป็นหัว
อันนั้นมันหัวมัน มาครับพี่น้องคำนี้ อืม อืม ครับครับ
จ้าเนื้อ
พริกเลย อืม
จ้าเนื้อ
ตังเนี่ย พริกมัน
ว่ามีเสือหาซื้อยากแค่
นี่ตีคนอย่าง
โอ้ยหมามันเงียบเงียบ
อืม
ไปทางนี้ มาเบิดกัน
อีกจะคำเดี๋ยวล่าพี่น้องกัน คำนี้คำสุดท้ายพี่น้องลาพี่น้องกัน
สิกระบะแหลม นี่หาหมองนั่งเอา นั่งกินกับที่เลย
นั่งกินตรงนี้แหละ
อืม
แซ่บปะ
กรึบกรึบอยู่
เอาเราก็หาจานมาใส่
ข้าวเคียงมันเถอะ
เดี๋ยวจานเฮา
นะครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe กดกระดิ่งให้นำด้วยครับ เอาไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ